จากที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่ยมนะครับ ตรงสะพานตรงนี้นะ ถ้าวัดจากที่ทำการนะครับ ไปลานกางเต็นท์ หล่มด้งนะครับ ห่างจากที่ทำการประมาณ 12 กิโลเมตรนะ ก็คือทางเข้าที่ผมขับรถผ่านมาเมื่อครู่นี้เอง ก็เป็นทางเข้าถ้าทุกท่านจะ มากางเต็นท์ไปดูลานกางเต็นท์หล่มด้งก่อนก็คือต้องเลี้ยวก่อนถึงประมาณ 12 กิโลเมตรนะ จะมีป้อมแล้วก็มีป้ายบอกนะครับ แล้วก็มีเจ้าที่อยู่ตรงหน้าป้อมตรงทางเข้าเลย นะครับ ก่อนถึงประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ลานกางเต็นท์หล่มด้งอุทยานแห่งชาติ แม่ยม อันนี้ผมขับออกมาจาก ลานกางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติแม่ยมที่ทำการนะครับ ไปกินข้าวไปดูลานกางเต็นท์มาแล้ว ก็จะพาทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมไปดูลานกางเต็นท์หล่มด้งด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าที่กางเต็นท์ที่2เนี่ย ไม่มีไฟฟ้าใช้นะ แต่ลานกางเต็นท์ที่ทำการมีไฟฟ้าใช้ แต่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยทุกค่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงหล่มด้งก่อนนะครับว่า เพราะว่าใกล้เข้าไปอีกประมาณ 12 กิโลเมตร ตรงนั้นจะมีสัญญาณโทรศัพท์หรือเปล่า ถ้าเข้ามาก็จะมองเห็นอยู่จะอยู่ซ้ายมือ อันนี้ผมย้อนกลับมาจาก ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติ แม่ยม สวัสดีครับตะกี้ที่เข้ามาถามแวะถามครับ อันนี้เข้าไปอีกประมาณ 10 โล อ๋อครับผม ตรงนี้นะครับมาจาก ที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่ยมนะครับ ก็เจอสะพานตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีป้อมด่านเก็บค่าบริการหล่มด้งอยู่นะครับ เราก็เจอป้อมตรงนี้เราก็เลี้ยวขวาไปเลย จะมีป้ายบอกนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีป้ายไวนิลบอกไว้ หล่มด้ง 10 กิโล ผาอิงหมอก ก็ประมาณ 9 กิโลนะครับ ก่อนถึงหล่มด้งประมาณ 1 กิโล ทีนี้ ถ้าจะมาจาก ถนนใหญ่นะครับ มาจากทางเข้าตรงนู้นด่านเก็บเงินนะครับ ก็ขับเข้ามาตรงนี้ก่อนถึง จะมองเห็นป้อมตรงนี้เลย ก็มีป้ายบอกเหมือนกันหล่มด้งนะครับ มีป้อมตรงนี้ก็เราก็เข้ามา สอบถามเจ้าที่ที่ป้อมตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขับรถเข้าไปอีก 10 กิโลเมตร ตรงป้อมด่านนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปที่ทำการ เราก็ต้องมาจ่ายค่าบริการเข้า ค่าเข้าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ค่าเข้าเหมือนปกตินะครับ ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาท รถก็ 30 บาท ถ้าเราจ่ายตรงนี้แล้วเราจะไปที่ทำการต่อก็เราก็ไม่ต้องจ่าย ก็เข้าไปข้างในได้เลย เนี่ยครับ เจอป้อมตรงนี้เลี้ยวตรงนี้เลย ติดต่อนี่ครับ จ่ายค่าบริการ จ่ายค่าเข้าตรงนี้ เข้าไปอีก 10 กิโลเมตร เลี้ยวเข้ามาตรงนี้อีก10 กิโลนะครับ วิ่งจากที่ทำการมาประมาณ3 กิโล2 กิโลกว่าๆนะครับ ถึงทางเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะ หล่มด้ง เส้นทางเป็นทางลาดยางนะครับ2 เลน ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เข้ามาสักพักนะครับประมาณสัก5 กิโลก็จะเจอป้ายบอกนะครับหล่มด้งจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตรงนี้จะเป็นสะพานข้าม คลองเล็กๆนะครับ นี่ตรงซ้ายมือนี้จะเป็นจุดชมวิวนะ ตรงไปจะเป็นหล่มด้งอีก1 กิโลเมตรเดี๋ยวผม พาดูจุดชมวิวตรงนี้ก่อน พื้นที่ห้ามกางเต็นท์นะครับ ขับรถเข้ามาประมาณ9 กิโลเมตรจาก ทางเข้านะครับที่เป็นป้อมรักษาการนะครับด่านเก็บเงิน ก็จะเจอจุดชมวิวก่อนนะครับก่อนที่จะถึงลานกางเต็นท์หล่มด้งประมาณ1 กิโลเมตร ตรงนี้กางเต็นท์ไม่ได้นะเขาไม่ให้กาง แต่มีพื้นเหมือนมีพื้นราบๆเหมือนกางได้เลยแต่ไม่มีห้องน้ำไง นี่ครับ จุดชมวิว ก่อนถึงลานกางเต็นท์หล่มด้งอุทยานแห่งชาติแม่ยม ก็มีแนะนำเรื่องเส้นทางการเดินป่านะครับ โอ้เป็นหญ้าเรียบๆมา ปูเสื่อนอนเล่นตรงนี้ก็ได้นะ น่าจะให้กางเต็นท์นะบรรยากาศโอเคอยู่ นะครับแต่ไม่มีห้องน้ำครับเรื่อง อันนี้ต้นกระท้อน ได้อยู่ครับอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปดูลานกางเต็นท์หล่มด้งกัน นี่ถึงแล้วลานกางเต็นท์หล่มด้ง นี่ครับมีที่กางเต็นท์ตรงที่จอดฮอนี่ด้วย จากจุดชมวิวเข้ามาประมาณ1 กิโลนะครับ ขับรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เส้นทางดีแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ อุทยานที่นี่เส้นทางดีหมดเลยก็จะมาเจอ จุดกางเต็นท์หล่มด้งนะครับ หรือว่าจุดสกัดหล่มด้งตรงนี้ เข้ามาปุ๊บนี่จอดรถตรงนี้นะครับมีที่จอดรถ แล้วก็มีบ้านพักเจ้าหน้าที่มีห้องน้ำเข้าตรงนี้นะ อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับจุดคัดกรองตรงนี้มาลงชื่อตรงนี้นะถังขยะอะไรก็อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำก็ดูทันสมัยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะไปถ่ายให้ดูลานจอดรถกว้างๆแบบนี้เลย ข้างล่างมีบ่อน้ำด้วยอ่างเก็บน้ำ แม่บรรยากาศ เงียบดีนะเมื่อคืนนี้เจ้าที่บอกก็ มีมากางเต็นท์ด้วยนะครับมีทุกวันนะครับ ขับสวนไปก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ขับมาคนเดียวนะครับ หล่มด้งสถานที่ประกอบอาหาร นี่ตรงนี้เลย นี่ครับลานกางเต็นท์ นี่ลานกว้างๆตรงนี้ นี่เหมือนมากางเมื่อคืนนี้นะครับ ก็กางได้เต็นท์ตรงนี้นะครับประมาณ10 กว่าเต็นท์เลย เต็นท์ใหญ่ๆนะครับไม่ใช่เต็นท์เล็กๆ นี่ครับหล่มด้งน่าจะเป็นที่มาของคำว่าหล่มด้งนะครับคือดินที่ยุบลงไป เป็นน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำนี่อันนี้ลานกางเต็นท์ ตรงนี้ครับที่เขาลอยกางเต็นท์กันไว้ตรงนี้ นี่ครับ ที่จอดรถตรงนี้นะ แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ ลานกางเต็นท์ตรงนี้ ผมพาเดินดูพาเดินชมรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้อยู่ในป่า แต่ไม่ต้องกลัวนะครับมีบ้านเจ้าหน้าที่ก็อยู่ตรงนี้ จุดประกอบอาหารตรงนี้ Cooking Zone มีมุม สูบบุหรี่ก็มีมุมต่างหากนะ นี่ลานกางเต็นท์กว้างๆตรงนี้นะ สายตาที่ผมมองนี่20 เต็นท์ได้นะครับเต็นท์อุทยาน20 เต็นท์ได้ ร่องรอยการกางเต็นท์นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะครับ ตรงนี้มี2เต็นท์ร่องรอยการกางเต็นท์ โอ้เงียบดีนะ ตรงนี้ผมว่าเชื่อว่ายังไม่มีใคร ยังไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่นะครับ ทำไมเขาถึงมากางเต็นท์ตรงนี้กันเพราะว่ามีเส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนี้นี่เอง เส้นทางเดินป่าสั้นๆนะครับ นี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นทางศึกษาธรรมชาติดงตะแบกนะ โอ้ เนี่ยครับลานกางเต็นท์ โอ้อย่างสวยเลยนะครับ ลานกางเต็นท์กว้างหนูนะเห็นเป็นทางเนินขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ10 กว่าเต็นท์20 เต็นท์ สามารถกางได้นะครับประมาณเต็นท์อุทยานใหญ่ๆอย่างเงี้ย เจ้าที่บอกว่ากางได้10 กว่าเต็นท์ มีนักท่องเที่ยวมากางตลอดนะครับ ใครทำสมอลืมสมอไว้มาเอาด้วยนะ ดูรอบๆก่อนนะครับ เผื่อใครอยากมา ต้นสมพง ใหญ่อายุ100 ปี ต้นสมพง เป็นอย่างนี้สวยสวยสวย เห็นหรือเปล่าน้อง นี่นะครับ เป็นปีกใหญ่ๆอย่างนี้อ๋อเนี่ย หลายๆคนที่มาก็คือจะมาถ่ายต้นถ่ายรูปกับต้นสมพงนี่แหละครับ ต้นสมพงอายุ100 ปี ลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็จะกว้างๆเรียบๆนะครับ นี่ใกล้ๆกับหล่มด้งตรงนี้นะ โอ้บรรยากาศดีนะ เงียบดี เหมาะสำหรับมาพักผ่อนนะครับ ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำ เชื่อว่าตรงนี้น่าจะมี สัตว์ป่าลงมากินน้ำกัน บ่อยๆแน่นอนเลย หล่มด้ง ดินที่ยุบตัวนะ นี่ถามเจ้าหน้าที่แล้วมันแปลว่าดินที่ยุบตัวนะครับ บรรยากาศอบอุ่นมากนะครับ บ้านพักเจ้าที่อยู่ตรงนี้เขากำลังซ่อมทำห้องน้ำกันอยู่นะ ลานกางเต็นท์ นี่ครับหลักที่ลานกางเต็นท์ก็จะบอก ไป ดงตะแบกเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ แล้วก็ต้นสมพงเลี้ยวขวาที่ว่าเป็นต้นมีปีกสูงๆนะครับสวยๆ ตรงจุดคัดกรองตรงนี้ก็มีขนมเล็กๆน้อยๆนะครับจาก เจ้าหน้าที่นะครับไว้บริการนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าอาหารโดยทั่วไปก็จะไม่มีขายต้องไปกินที่ ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่ยมที่ทำการนะครับ ตรงนี้จะเป็น บ้านพักของเจ้าหน้าที่นะ เราไม่ต้องกลัวเลยมากางเต็นท์ที่นี่นะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะ นี่นะครับลานจอดรถสะอาดมากนะครับสวย เรียบเปียบเลย มองไปเห็นตรงลานกางเต็นท์ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำก่อนนะครับว่า ก็เหมือน ห้องน้ำก็เหมือนอุทยานแห่งชาติทั่วๆไปนะครับ ก็แยกโซนชายหญิง นี่วันนี้เห็นเจ้าที่บอกว่าเขากำลัง ปรับปรุงเรื่องห้องน้ำอยู่นะฝั่งผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ มีห้องอาบน้ำนะครับก็มี5ห้อง นี้เป็นชักโครกนะ ห้องน้ำก็จะมีฝักบัวด้านบนแบบนี้ นี่นะครับ เป็นชักโครกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฝักบัว ห้องน้ำตรงนี้เจ้าที่เขาก็ใช้งานด้วยนะครับ นี่ห้องอาบน้ำนะ นี่ฝักบัว แยกให้นะครับเป็นห้องอาบน้ำห้องนี้ห้องอาบน้ำค่อนข้างกว้างเลยนะ อยู่ใกล้ๆกับบ้านพักเจ้าที่เพราะว่าน้ำที่นี่เขาต้องปั๊มมาปั๊มจาก แหล่งน้ำขึ้นมาใช้นะครับ ก็ต้องใช้น้ำกันอย่างค่อนข้างประหยัดเลยมีถังเก็บน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง เรื่องไฟระบบไฟฟ้าที่นี่ก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะ นี่ครับมีแผงโซลาร์เซลล์ก็มีไฟเหมือนเป็นโซลาร์เซลล์แบบนี้ให้แสงสว่างได้ตอนคืนถ้า แดดดีหน่อยก็อยู่ได้ถึงเช้านะถ้าแดดไม่ดีก็ แล้วแต่ <laughs> อาจจะอยู่ไม่ถึง <laughs> สวัสดีครับ StyleCamp Channel คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจาก ลานกางเต็นท์ แก่งเสือเต้นอุทยานแห่งชาติแม่ยมนะครับ ที่ทำการอยู่ห่างจาก ลานกางเต็นท์ หล่มด้งตรงนี้นะครับ ประมาณ 13 กิโลเมตร จากลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่ยมที่ทำการนะครับ แก่งเสือเต้น ขับออกมาสัก 3 กิโลเมตรนะครับ มาเจอป้อมแล้วเลี้ยวขวานะครับ ขับเข้ามาอีก 10 กิโลเมตร ก่อนถึง 1 กิโลเมตรก็จะเจอจุดชมวิวก่อนนะครับ แวะดูชมจุดชมวิวก่อนก็ได้ หรือใครจะโทรศัพท์ ตรงนั้นมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ AIS โทรได้ แต่ตรงนี้ ไม่มีสัญญาณ แล้วก็ที่ทำการแก่งเสือเต้น ตรงที่ทำการลานกางเต็นท์นั้นก็ไม่มีสัญญาณนะครับ ถ้าใครจะมาโทรศัพท์ก็ต้องมาโทรตรงจุดชมวิวตรงนั้นนะครับลานกางเต็นท์หล่มด้งนะครับถามเจ้าหน้าที่เลยครับถ้าแปลว่าดินที่ยุบตัวลงไปด้านหลังผมนะครับ ลานกางเต็นท์หล่มด้ง ถ้าเป็นเต็นท์อุทยานเจ้าที่บอกกางได้ประมาณสัก10 กว่าเต็นท์ถ้าเป็นเต็นท์ของเราทั่วๆไปนะครับกางก็ประมาณ 20 เต็นท์กางได้นะครับลานกางเต็นท์ก็เป็นลักษณะอย่างที่ผมถ่ายให้ดูลานจอดรถนี่ก็สามารถรองรับรถได้ถึง 20 คันเลย แนะนำลานกางเต็นท์หล่มด้งผมแยกไว้ให้ลานกางเต็นท์แก่งเสือเต้นอุทยานแห่งชาติแม่ยมที่ทำการนะครับ แยกไว้ให้คนละคลิปกัน มาแนะนำกันครับเส้นทางเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหล่มด้งหรือว่าจะเป็นที่ทำการทางเข้าดีหมดเลยนะครับ ถนนลาดยางดีมาก เส้นทางเข้ามาก่อนถึงประมาณ 5 กิโลเมตร เจอทั้งงูเหลือมนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าขาเลย เลื้อยเหมือนไปกินอะไรมาเลื้อยไม่ค่อยไหว จะว่าจะจอดถ่ายรูปแล้วก็ ไม่ได้ถ่าย ดีที่ว่าไม่ได้ไปทับเขา ด้านหลังก็เป็นลานกางเต็นท์แล้วก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติดงตะแบกนะครับ ต้นสมพงอายุ100 ปีนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลย StyleCamp Channel ก็มาแนะนำลานกางเต็นท์ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผม